อ๋อนี่เหรอที่ลอสซานโตสที่เขาว่ากันเออมีอะไรดีๆมั้งเนี่ยเราไม่มีรถขับอะอยากได้รถพวกนี้อะ นี่ มีอะไรเหรอเธอ อะไร มาอยู่ที่นี่อย่าไปทำร้ายเขานะ
Times I heard that, huh?
ฉันไม่ได้ทำร้ายใครมีแต่เขาทำร้ายเราต่างหากล่ะ งั้นเหรอเออ เธอนี่ระวังตัวให้ดีนะ เออเดี๋ยวฉันหาแท็กซี่ก่อนดีกว่า ไม่รู้แท็กซี่ที่นี่มันจะมีหรือเปล่านะ โอ้หาไม่เจอแท็กซี่ที่นี่มันหายไปไหนหมดวะ เมืองนี้ไม่มีแท็กซี่เลยหรือไงเนี่ย นี่เธอ ยังไม่มาอีกเหรอ ใช่ มาเร็วๆสิพวกเรารอเธออยู่เนี่ย อ๋อ โอเคเดี๋ยวฉันหาแท็กซี่ให้เร็วที่สุดเลยแล้วกัน แหมไอ้คันนี้ก็หลอกอยู่นั่นแหละ <laughs> ทำเป็นสีเหลืองหลอกนั่นแหละโอ้จะบ้าตายนี่ฉันเดินมานานแล้วนะ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว รถเธอนี่สวยดีอะรถแกนี่สวยฉันขอแล้วกันนะ เอ้ยเอารถทำอะไรอะโอ้ยฉันจะไปแล้วฉันจะไปหาพวกพ้องมีคนขอเนี่ย นั่น โอ้ยเพิ่งได้มาฉันไปแล้วนะโอ้โหบ้านหลังนี้หรือเปล่าวะ สวยชะมัดเลยนะบ้านหลังนี้ โอ้อยากลองเข้าไปดูจังเลยว่ามีใครบ้างและใครเอารถ ยาวกว่านี้มาจอดไว้เนี่ย ช่างมันเถอะ เข้าไปในบ้านดีกว่า เดี๋ยวเขาจะมีอะไรให้เราบ้าง มันก็อยู่งู้นอย่างนี้เลยนะโถ่เว้ยเฮ้ยใครมาน่ะ เฮ้ยไปดูซิว่าใครมาเฮ้ยนี่เธอมาได้ไงเนี่ยก็ฉันนั่งเครื่องบินมาไง นี่ Osana มีอะไรเหรอ ถ้าเธอจะไปอยู่กับเราได้อะฉันมีข้อแม้ให้เธออย่างหนึ่งนะ มีอะไรเหรอ ไปคุยกันดีๆสิฉันมีข้อแม้ให้เธอไปทำเป็นตำรวจซะอะตำรวจเหรอ นี่ถ้าเกิดเธอทำได้นะฉันจะมีรางวัลให้เธอด้วยนะ อ๋อเอาสิ ตำรวจเหรอมันอยู่ที่ไหนอะ อยู่ที่สน.ลอสซันโตสไง โอ้จะได้เดี๋ยวฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละโอเคนะ ไปทางนี้เลยเหรอโอ้ รถเธอเจ๋งนี่หว่านี่ไม่ใช่รถฉันนี่มันรถใครอะ รถของผัวฉันเองอะ ใคร ไม่ใช่ผัวล้อเล่น เซ็นไปเองนั่นแหละอ๋อ เฮ้ยเธอขับดีๆหน่อยสิ ฉันเสียวเนี่ย เสียวเหรอ โอเค ไปที่สถานีตำรวจเลย โอ้ยฉันขับดีๆสิเสียว โอ้ยไม่ต้องเสียวหรอกนะ ฉันมืออาชีพฉันผ่านที่นี่มาเยอะเอ้านี่เธอเคยมาที่นี่มา เหรอ ฉันอยู่ที่นี่เลยแหละโอเค ถึงแล้ว ที่นี่เลยเหรอใช่สิ โอ้ ใช่ฉันเป็นตำรวจนี่นะ ใช่ไปเถอะเร็ว ได้ โอเคโอ้โห นี่คุณตำรวจคะ เอาว่าไงหนูจะมาทำอะไรอ่ะ ฉันอยากจะเป็นตำรวจที่นี่อ๋อโอ้พอดีเลยพอดีเราอยากจะจับคนร้ายเหมือนกันแหละ จะเป็นเลยใช่ไหมได้เลยได้ อ่ะ นี่เธอพาไปเลือกรถสิ โอเคครับ เอาละไอ้หนูเธอจะเอาคันไหนล่ะ โห สวยคันนี้เอาคันนี้แล้วกันนะ ผมขอเป็นพวกเธอด้วยได้ไหม โอเคเลยโอเคเลย ป่ะ แล้วเธอก็รอในรถแล้วกันนะก่อนที่เขาจะมี โอ๊ยผมเข้าไม่ได้ผมเข้าไม่ได้อะมาสิ โอเค อ่ะเรารออยู่ตรงนี้แหละ โอ้มาแล้วไป ไปหมดเลยไปหมดเลย โอ้ยเธอขับดีๆหน่อยสิฉันไม่เคยขับรถนะ เอาหน้าไม่เป็นไร เออ เอาเหรอครับ คุณ Osana ไมชิยามิเขาจะไล่เขาจะจับตำรวจรับลูกค้าได้หรือไม่เราไปดูกันเอาเธอมาเส้นนี้คนร้ายโอ้เจอแล้ว เอา จัดการมันชนมาเลย โอ้ยระวังเลยสิเธอ มีปืนไหม ฉันไม่มีปืน ไม่อยากแพ้ง่ายเลยเหรอ ชนมันอีก โอ้โหย อึดจริงเลยนะมัน ตำรวจช่วย ขอบคุณแล้วขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว ขอบคุณแล้ว เอามันเอามัน รถเลยเธอ เรียบร้อย อ๋อคนร้ายที่สองมาแล้วเหรอ โอเคมาต่อเนื่องเลยมาต่อเนื่องเลย โอ้ย นี่ฉันไม่ค่อยเก่งรถเลยอ่ะ เออ นี่สัก5 คันนะตอนนี้คือนี่เป็นคนร้ายคนที่2แล้วต้องจัดการมันให้ได้ รับทราบ เออ มันอยู่สักไกลเลย จะเจอไหมเนี่ย
こちらナンシー、もたもたしていると時間なくなるわ。どうぞ。
อืม ดีเลยเจอเลยเจอไกลแล้วไกลแล้ว
こちらナンシー、もたもたしていると時間なくなるわ。
ไกลแล้วโอ้โห
どうぞ。
อืม จักรวาล โอ้ ง่ายมากเลยง่ายมากเลยเหรอ เออ ขอโทษนะคุณ มันใกล้แล้ว มันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว อืม เอาละ เธอก็ลงจากรถได้ใช้ไม่อยากไม่รู้ฉันจะชนให้มันระเบิดนี่แหละมันควันดำแล้ว อ่า จะหนีไปไหนฮะ โอ้ มาทางหลังนี้เหรอ เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย ใกล้ๆแล้วนี่เอง ไป โอเคฉันเจอแล้วมันเลี้ยวไปทางนู้น
こちらナンシー、もたもたしていると時間なくなるわ。
อ่า อืม หน้ามันสู้ด้วย เธอไม่มีของสู้สิ เออ เอาไงดีทีนี้ชนมันเลย อืม ช่วยด้วย เรียบร้อย เออ เอาล่ะ ขอเธอมาช่วยเลยนะ โอ้ยฉันกลับแถวบ้านตัวเองทำไมเนี่ย ใจเย็นเธอ มาแล้วใช่ไหม อย่าไปยิงตำรวจฉันไม่หยุดยิงไม่ได้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เร็ว ลงน้ำไปเลย โอ้ ภารกิจเสร็จสักที ภารกิจที่ยอนจันสั่ง โอ้เป็นไงบ้างเนี่ย ไปดูกันหน่อย ว่าเขาจะให้รางวัลอะไรเราหรือว่าเราจะครอบครองรถตำรวจคันนี้ไปเลย นี่ มีอะไรเหรอเธอจะครอบครองรถตำรวจคันนี้ไม่ได้นะ แล้วไงคุณตำรวจเหรอ แล้วไงอ่ะ เธอต้องเป็นรถดั้งเดิมเท่านั้น อ้าวก็ได้ก็ได้ก็ได้ ไปหาพวกนี้ดีกว่า ว่าเขาจะให้รางวัลอะไรเรา ลองไปดูกันสิหรือว่าเขาจะให้นั่งรถ ลิมูซีนคันนี้ โอ้ไปดีกว่าไหนอะรางวัลฉันอะ นี่ฉันหลอกนายต่างหากล่ะ หืม นี่เธอหลอกกันเหรอ สักหมัดเลยดีไหมเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นอย่าทะเลาะกันเลยนะ โอ้ เอะอะอะไรก็มวยเอะอะอะไรก็มวย ก็มันหลอกฉันนะ เอาไงดีเอาไงดี นี่เดี๋ยวไป มานอนที่นี่กันดีกว่าไหมอยู่เป็นพวกเดียวกันดีกว่า ก็ดีเหมือนกันนะ ไปเถอะวันนี้วันเอที่หนึ่งวัน April Fool's Day นะ ใช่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  เอาเฮ้หน้า ดูซิจะเล่น อะไรได้บ้างโอเคนะ